เมื่อควีนเอลิซาเบธที่2เป็นกษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชนทั่วโลก และหลังจากที่ข่าวของการสวรรคตของเธอได้เริ่มเกิดขึ้น ผู้คนมากมายต่างก็พากันโศกเศร้า อีกทั้งเหล่าบรรดาราชวงศ์และคนดังทั้งหลาย ต่างก็ได้ออกมาร่วมงานนี้กันอย่างคับคั่ง สำหรับพระราชพิธีพระบรมศพของควีนเอลิซาเบธที่2ที่จะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ 19 กันยายนนี้ และจะเป็นงานที่มีการรวมตัวกันแบบครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าบรรดาเชื้อพระวงศ์ผู้นำประเทศและอาคันตุกะจากทั่วโลก ซึ่งได้มีการส่งบัตรเชิญออกไปแล้ว และก็คาดว่าจะมีแขกมาร่วมพิธีกันอย่างคับคั่ง และสำหรับสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือสำหรับข่าวลือที่ได้มีการซุบซิบกันอย่างหนาหู เมื่อในวันนี้ได้เกิดการตั้งคำถามออกมาว่า ราชวงศ์ไทยได้ถูกรับเชิญให้ไปในงานนี้หรือไม่ และเรื่องนี้จึงได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ได้เกิดขึ้นมาในวันนี้ในทันที กับคำถามที่ดูเหมือนจะงี่เง่าทำไมราชวงศ์ไทยจะไม่ถูกรับเชิญให้ไปในงานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกเช่นนี้ และถ้าหากมองย้อนกลับไปถึงความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างราชวงศ์อังกฤษและราชวงศ์ไทยแล้วนั้น ยิ่งจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่ราชวงศ์ไทยจะไม่ถูกรับเชิญให้ไปในงานนี้ ตลอดระยะเวลาของการครองราชย์ควีนอลิซาเบธที่2และเจ้าชายฟิลิปได้เคยเสด็จเยือนประเทศไทยทั้งหมด2ครั้งในปีพ.ศ. 2515 และพ.ศ. 2539 ตลอดระยะเวลากว่า 25 ปีที่ผ่านมาประเทศของท่านซึ่งหมายถึงประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงสู่รัฐที่ก้าวหน้าทันสมัยเป็นประชาธิปไตยด้วยความมั่นใจเพิ่มขึ้นกระนั้นมรดกวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของท่านก็ยังคงรักษาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นอย่างเช่นเดียวกับศักยภาพของประชาชน ในการต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วยมิตรภาพอันเปี่ยมล้นที่ไม่เคยลดน้อยถอย ลงไป ควีนเอลิซาเบธที่2ได้ตรัสชื่นชมประเทศไทยในระหว่างการเข้าร่วมพระราชพิธีกาญจนาภิเษกพร้อมบรรยายถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ระหว่างสถาบันกษัตริย์ไทยและอังกฤษซึ่งมีปฏิสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยพระราชินีวิกตอเรียและในหลวงรัชกาลที่ 4 ของประเทศไทย ด้วยความอบอุ่นแนบแน่นดังกล่าวควีนเอลิซาเบธที่2ทรงระบุว่า ทุกอย่างได้สืบทอดต่อกันมาจนถึงรุ่นของพวกเรา และก็แน่นอนว่าเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นมาทั้งหมดนี้ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีไม่ใช่น้อยแต่เรื่องราวและความสัมพันธ์อันดีนั้นได้เกิดขึ้นในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 และหลังจากการผลัดแผ่นดินได้ไม่นาน การเริ่มต้นสู่รัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 10 ภาพลักษณ์ทางการเมืองของประเทศไทยก็ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงไป เยาวชนคนรุ่นใหม่เป็นจำนวนมากได้เริ่มออกมาประท้วง และต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยกันเป็นจำนวนมาก อีกทั้งเรื่องนี้ก็ยังได้รวมไปถึงปัญหาของผู้สูญหายเป็นจำนวนมาก จากคดีการเมือง ซึ่งเรื่องราวและเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นมาทั้งหมดนี้ ทางนานาชาติต่างก็ยังคงจับตามองถึงเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิด และสืบเนื่องมาจากเรื่องราวทั้งหมดนี้เอง ทุกคนต่างก็มองว่าเรื่องราวที่เลวร้ายที่ได้เกิดขึ้นมาทั้งหมดนี้ มีต้นตอมาจากสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย และสืบเนื่องมาจากเหตุผลทั้งหมดนี้เอง จึงได้ทำให้เกิดการคาดเดากันว่า การที่ราชวงศ์ไทยไม่ได้ถูกรับเชิญไปในงานนี้ของควีนเอลิซาเบธที่2สืบเนื่องมาจากภาพลักษณ์ที่ดูแย่ และสถานการณ์ทางการเมืองไทยนั่นเอง อีกทั้งอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจดังนี้ จนป่านนี้เรายังไม่รู้หมายกำหนดการว่าวชิราลงกรณ์ได้รับเชิญ ให้ไปร่วมงานศพของควีนอลิซาเบธที่2ที่ลอนดอนหรือไม่ ซึ่งจะมีขึ้นที่เวสต์มินสเตอร์แอบบีในกรุงลอนดอนวันจันทร์นี้ ถ้าไม่ได้รับเชิญก็น่าจะมีการตีความได้หลายอย่าง 1. ตีความว่านับตั้งแต่ภูมิพลตายไป ความสัมพันธ์ระหว่างสองราชวงศ์ก็ลดลงตามลำดับ จนไม่สนิทกันเหมือนในยุคก่อน ไทยไม่ได้อยู่ในเครือจักรภพของอังกฤษ ถ้าไม่ได้รับเชิญก็อาจจะไม่แปลก แต่ถ้าคิดว่า powerful monarchy บนโลกใบนี้ ไทยก็น่าจะได้รับเชิญ 2. ในมุมมองจากไทยเอง และเป็นงานที่ดิฉันทำวิจัยอยู่ เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า วชิราลงกรณ์ไม่สนใจสิ่งที่เรียกว่าเป็น International Recognition ซึ่งหมายถึงการได้รับการยอมรับจากนานาชาติ ในฐานะสถาบันกษัตริย์อันทรงเกียรติ ต่างไปจากภูมิพล ที่ใช้การยอมรับจากต่างชาติมาสร้างความชอบธรรมของสถาบันกษัตริย์ ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะบริบททางการเมืองต่างกันไป เราไม่ได้อยู่ในยุคสงครามเย็น ที่กษัตริย์มีบทบาทในการสร้างพันธมิตรทางการเมืองระหว่างประเทศ แต่กระนั้น ถึงแม้ว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว ในความเห็นดิฉัน กษัตริย์ยิ่งจะต้องขอการยอมรับมากกว่าเดิม เพราะเราไม่มีคอมมิวนิสต์เป็นผีสร้างความชอบธรรมให้อีกแล้ว แต่ที่ปรากฏวชิราลงกรณ์ไม่สนใจตรงนี้ เพราะแม้ไม่มีการยอมรับจากต่างชาติ ก็สามารถรวบอำนาจทางการเมืองเอาไว้ได้ อันนี้บวกกับนิสัยส่วนตัวของวชิราลงกรณ์ที่ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ถึงแม้ขึ้นครองราชย์ได้ 6 ปีแล้ว ก็ยังไม่มีแผนในการเดินทางไปเยือนต่างประเทศ เพื่อแนะนำตัวเอง Introductory Tour ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่ภูมิพลสร้างขึ้น 3. การที่วชิราลงกรณ์มีพฤติกรรมแปลกๆ อาทิ แต่งตัว crop top หรือการปฏิบัติต่อเยาวชนในไทยอย่างโหดร้าย จับนักศึกษาเข้าคุก และกำจัดผู้เห็นต่างด้วยการอุ้มฆ่า น่าจะเป็นจุดที่วังอังกฤษต้องเอามาพิจารณาอยู่บ้าง อย่าลืมว่าหลังจากในหลวงอนันต์ตาย และภูมิพลอยากไปเยือนอังกฤษ กษัตริย์จอร์จถึงกับบอกว่า บักกิงแฮมไม่ต้อนรับฆาตกร อีกทั้งอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ยังได้ออกมาแสดงความคิด เห็นถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง ผมก็อยากทราบเหมือนกัน ในขณะนี้มีเสียงซุบซิบกันอย่างหนาหูว่า งานศพอลิซาเบธที่2ของอังกฤษ ไม่มีเจ้าไทยเข้าร่วมงานด้วย ก็ได้แต่เดากันไปต่างๆ นานา โดยเฉพาะออกไปในทางเขาไม่เชิญ อันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นเหตุผลทางนี้ไม่ส่งไปเองมากกว่า แต่ทำไมวังหรือรัฐบาลน่าจะออกมาชี้แจง คราวงานศพภูมิพล อังกฤษส่งแอนดรูมา และหลังจากนั้นประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก พวกเขาก็ต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันในทันที เคยมีข่าวลือว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าเข้าอังกฤษไม่ได้ ไม่รู้จริงหรือเปล่า และเพราะก็ไม่ต้อนรับผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าเลยไม่ต้อนรับผู้ใหญ่บ้านหมู่10ด้วยหรือเปล่า เอทำไมไม่เห็นมีชื่อของราชวงศ์ไทย ไปเป็นแขกรับเชิญในงานศพของควีนอลิซาเบธเลย อังกฤษไม่เชิญ หรือราชวงศ์ไทยไม่ตอบรับคำเชิญ แหล่งข่าวก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้เชิญเรา อีกอย่างเจ้าไทยก็มีพระราชสารแสดงความเสียใจ3วัน4คืนขนาดนั้น อีกอย่างโดยปกติแล้ว เจ้าไทยชอบที่จะเกาะกระแสต่างชาติ เพื่อสร้างความชื่นชมในมิติต่างๆอยู่ร่ำไป อีกทั้งคุณธนพลเอี่ยวสกุล เขาก็ยังได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่า ทำไมไม่มีเจ้าไทยไปงานศพควีนอังกฤษกอไก่ เขาไม่เชิญ ขอไข่ เชิญแล้วไม่ไป แม้แต่ในสหราชอาณาจักรก็ไม่ใช่ทุกคนจะอินไปกับงานศพของควีนอังกฤษกันทุกคน แฟนบอลเซลติก ชูแบนเนอร์ และร้องเพลงต่อต้านราชวงศ์อังกฤษ ระหว่างพิธีสรรเสริญควีนอลิซาเบธ เห็นหลายสื่อเขียนไปตามความเคยชินบ่อยๆ ความรู้สึกของคนอังกฤษที่มีต่อควีนอลิซาเบธในวันนี้ครองราชย์70 ปี 214 วัน กับคนไทยที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวันนั้นครองราชย์70 ปีกับ 126 วัน ก็คงไม่แตกต่างกันมากนัก เพราะทั้งสองพระองค์ครองราชย์มายาวนานมากกว่า 70 ปี และก็แน่นอนว่าหลังจากการออกมาตั้งคำถามจาก เหล่านักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยในครั้งนี้ เรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อน ที่ได้รับความสนใจกันอย่างกว้างขวาง อีกทั้งใน Facebook ของคุณธนพลเอี่ยวสกุล เขาก็ยังได้ออกมาขยายถึงมูลเหตุ ที่สำคัญของเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจว่า ผู้ที่จะมาร่วมพระราชพิธี พระบรมศพของควีนอลิซาเบธที่2ในครั้งนี้ ขอให้งดใช้รถและเจ็ตส่วนตัว และสืบเนื่องมาจากสาเหตุนี้เองใช่หรือไม่ ที่ทำให้ราชวงศ์ไทยนั้น ไม่ไปร่วมงานของควีนอลิซาเบธที่2ในครั้งนี้ เพราะในหลวงรัชกาลที่10นั้น พระองค์ท่านทรงโปรดที่จะใช้เครื่องบินส่วนพระองค์ เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆ เป็นประจำอยู่แล้ว และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เห็นกันได้อย่างชินตา และสำหรับประเด็นของการที่ราชวงศ์ไทยนั้นไม่ถูกรับเชิญ ไปในงานของควีนอลิซาเบธที่2ในครั้งนี้ อันสืบเนื่องมาจากสารพัดเหตุผลต่างๆ นานา หรืออาจจะถูกรับเชิญแล้ว แต่ในหลวงรัชกาลที่10ไม่ต้องการที่จะเสด็จไปใช่หรือไม่ และสำหรับเรื่องราวและสถานการณ์ทั้งหมดนี้ ซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป แบบอย่ากระพริบตา